ธัญญ่ารับตนเป็นแค่คนกลางส่งกำลังใจให้หนิงปณิตาเชื่อว่าจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ เป็นอีกหนึ่งดาราสาวสวยที่อยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน ธัญญ่าธัญญาเรศเองตระกูล ซึ่งก่อนหน้านี้ ธัญญ่าออกมาเปิดเผยว่ารู้จักกับบุคคลที่สามที่ตกเป็นข่าวกับหนิงปณิตาธรรมวัฒนะซึ่งธัญญ่า ก็เป็นคนกลางส่งสารที่อีกฝ่ายอยากขอโทษถึงหนิงเพียงเท่านั้น ล่าสุดเราก็มีโอกาสเจอสาวธัญญ่าในงานของแบรนด์ปนัญชิตาซึ่งงานนี้เราก็ถือโอกาสขอสัมภาษณ์ อัปเดตความสวยและเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นเกี่ยวกับหนิงสักหน่อยธัญญ่าบอกว่า ไปเพิ่มความสวยมานิดหน่อยแต่ไม่ได้ฉีดอะไรเพิ่มไม่ได้ทำจมูกแต่คุณหมอจัดเรียงไขมันใต้ตา ทำเหนียงไม่ได้ทำเยอะแค่อยากให้หน้าดูสดใสขึ้นให้เป็นธรรมชาติ ส่วนเรื่องของน้องสาวคนสนิทหนิงก็ไม่ได้ถามเรื่องส่วนตัวแต่ให้กำลังใจน้องตั้งแต่ต้น เชื่อว่าตอนนี้หนิงเข้มแข็งขึ้นเยอะเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของเขามันจบไปหรือยังจริงๆอยากขอโทษหนิงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเราแค่เป็นสื่อกลางส่งสารให้ไม่ลำบากใจในฐานะคนกลางเราไม่ได้ไปบอกว่าหนิงหอภัยเขาเถอะอะไรแบบนี้ไม่แค่นำสารมาส่งแล้วหนิงจะตัดสินใจยังไงก็เป็นเรื่องของเขา มีคุยโทรศัพท์กับหนิงเขาก็ยังไม่พร้อมเราเข้าใจเรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลาเพราะเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ให้กำลังใจน้องเป็นผู้หญิงเก่งเชื่อว่าหนิงจะผ่านพ้นไปได้